ค่ะแล้วละครเรื่องนี้ค่ะ บอกชื่อนิดนึงว่าที่มาที่ไปของชื่อเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับเติร์กข้าบดีกระจารึกนะครับก็เป็นผู้จัดซีรีส์เรื่องติณณ์เต็มใจ วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจนักแสดงแล้วก็บริษัท M-Flow Entertainment ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องติณณ์เต็มใจตามชื่อเรื่องนะครับเป็นเรื่องราวความรักของติณนะฮะเป็นหนุ่มข้างบ้านแล้วกันที่ต้องไปเติบโตกับภาคพระเอกของเรื่อง ปรากฏว่าติณเนี่ยหลงรักพี่ภาคมาตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นความสนุกของมันก็คือ การที่ว่าติณเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ที่ต้องชนะใจพี่ภาคให้ได้และความฝันสูงสุดของติณเนี่ยคือการได้แต่งงานกับพี่ภาคครับ
วิธีการคัดเลือกนักแสดงครับผมเป็นยังไงบ้างยากง่ายยังไงหรือว่าเรามีในใจไว้แล้วเราถึงได้เป็นน้องๆออกมา
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการคัดเลือกนักแสดงเนาะว่าเราต้องการจะให้ตรงตามกับ character จากนิยายให้ได้มากที่สุด ฉะนั้นเนี่ยบทติณเนี่ยการที่คนจะมาเล่นเป็นติณได้ตามชื่อเรื่องนะฮะแล้วก็เป็นตัวเดินเรื่องเนี่ยเขาจะต้องมีความน่ารักกากันซนนิดๆแล้วต้องเป็นคนที่หยอดเก่งแหย่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็โชคดีครับว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ร่วมงานกับน้องไทเกอร์นะครับส่วนน้องรันเนี่ยเราเจอกันมาหลายเรื่องแล้วแล้วเรารู้สึกว่า character ของรันเนี่ยเขาสามารถต่อยอดเป็นพระเอกได้นะครับจริงๆอ่ะรันเขามีแฟนคลับมีคนชื่นชมมาเยอะอยู่แล้วแต่พี่ภาคเนี่ยเขาจะเป็นคนอารมณ์ที่แบบว่าถ้าเกิดติณเข้ามาแหย่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีคำสวนกลับเป็นคำของเขาเดี๋ยวเตะเลยเดี๋ยวอะไรเลยอย่างเงี้ยทีเนี้ยปรากฏว่าเคมีสองคนเนี้ยพอเราให้เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเคมีเขาเข้ากันได้ดีนะครับผมแล้วก็อีกสองท่านนะครับก็เป็นน้อง longlee กับ น้องโต้งนะฮะ longlee เนี่ยรับบทเป่าหล่อที่สุดในตำบลนะครับก็ตามสไตล์เขาเลยหล่อเนียบเงียบสุขุมนะครับโต้งก็ดีใจเรื่องนี้เราร่วมงานกันเป็นเรื่องที่2เนาะเรื่องแรกก็ไอหลงไหนเนี่ยบทของคณะเนี่ยเขาจะมีความที่แบบว่าฝีปากกล้าจะเป็นคู่กัดกับติณจะคอยกัดกันตลอดก็จะสร้างสีสันความสนุกสนานในเรื่องนะครับอีกคนนึงเลยที่ผมบอกว่าดีใจมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันก็คือน้องโยชินะฮะบอกเลยว่าบทไปเนี่ยในเรื่องเนี่ยถ้าไม่ใช่โยชิเนี่ยไม่รู้จะหาใครแล้วครับคือด้วยทั้ง character ของน้องเองหรือว่าตัวต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่สวยมาก คนหนึ่งก็รู้สึกว่าเหมาะกับบทไปนะครับแล้วก็มีน้องนักแสดงใหม่อีก2ท่านน้องแอนดี้กับน้องนิรินนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอีกคู่ที่มาแต่งแต้มสีสันในเรื่องติณณ์เต็มใจครับ
สำหรับคู่น้องครับผม character เขาจะเป็นยังไงยังไงบ้างกันบ้างครับผม
หรือแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
น้องเล่าหน่อย
ก็ character ของน้องติณนะครับ ก็จะเป็นคนที่ ขี้เตาะครับ แล้วก็ชอบหยอด พี่ภาคในเรื่องครับ ก็จะ ต่างจากตัวจริงไหมต่างครับ ตัวจริงหยอดไม่ค่อยเก่งครับ
จริงเหรอ ไหมคะดีไหมคะพี่รัน หยอดเก่งไม่เก่งคะคนนี้
จริงๆเขาเป็นคนขี้เล่นครับ ตัวจริงเขาเป็นคนขี้เล่นมาก ก็จะคล้ายๆกับน้องตินในเรื่องนิดนึง แต่ว่าอย่างตัวของพี่ภาคกับรันอาจจะค่อนข้างแตกต่างกันครับ เพราะว่า ตัวพี่ภาคเนี่ยเขาจะค่อนข้างสุขุมแล้วก็นิ่งครับจะพยายาม keep cool ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวรันเองอะเป็นคนพูดเยอะชีวิตจริงพูดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึงตอนถ่ายครับ แต่ว่าก็สนุกดีครับ
ไทยคู่หนึ่งครับผมค่ะคู่ของ longlee ครับผม กับเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ character เรา
ก็ character ของหลงก็จะเป็นคนที่ นิ่งๆ สุขุม เพราะว่าเป็นครูด้วยรับราชการด้วยครับผม ครับ แล้วก็ ส่วนตัวของเปาหลงคิดว่า ถ้ามันนิ่งๆ สุขุมไปอ่ะ character จะคล้ายกับพี่ภาค หลงก็เลยแต่งเติมความเฮฮา มีมุกโบ๊ะบ๊ะเข้าไปด้วยครับผม ครับ
เติมบทเรียกว่าเติมบท
improvise บทครับผม
ครับส่วนคณะก็คืออย่างที่พี่เติร์กบอกไปก็คือ จะมีในความของขี้เล่นในเรื่องของความที่แบบว่าสร้างเรื่องราวให้เกิดความสนุกสนานให้เกิดอารมณ์ ให้เกิด ในเรื่องเนี่ยไม่ให้มันนิ่งมากขึ้นครับ และส่วน ความสัมพันธ์กับภาคเนี่ยครับก็ มันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่เหมือน เรื่องของความรู้สึกเรื่องของมิตรภาพมากกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยรักกันมันมองได้หลายรูปแบบเหมือนความรักอะครับมันเกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักกันก็ได้ ในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่คู่เราคู่เดียว
ใช่
ในแบบเพื่อนในแบบพี่ในแบบน้องในแบบสังคมในแบบครอบครัวในแบบเรื่องของความห่วงใยที่มีให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันสะท้อนสังคมได้อีกแง่มุมหนึ่งเลยครับ
อ้าวเราคู่กับผมก็บอกขยับมาลูกขยับเข้ามาก่อน
ขยับเข้ามาใกล้
ขยับเข้ามา
ขยับเข้ามาใกล้ๆกันเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็รับบทเป็นบาร์บี้นะคะ ก็จะเป็นสาวห้าว แล้วก็โดนบูลลี่ในสังคมอาจจะแบบ เรื่องหุ่น เรื่องเพศอาจจะเป็นแบบ ความห้าวบางวันก็หวาน บางวันก็ ดูทอมดูห้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะสะท้อนสังคมให้มากขึ้นค่ะ
ถัดไปจาก
ครับผมรับบทเป็นเพลินตานะครับผมเป็นรุ่นพี่มหาลัยของตินนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาแอบชอบตินแล้วก็พยายามทำดีให้กับตินในทุกเรื่องครับ
โอเค ถัดมาฝั่งนี้ผมโยชิครับเรื่องนี้
ค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว character ของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องรับบทฝักใฝ่นะคะเรื่องก็จะ อาจจะแต่งตัวแรงนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็น คนที่ อยากจะสื่อสารในเรื่องอีกมุมหนึ่งของ transgender ละกันว่าการเป็น transgender ค่ะ ทำไมเราจะต้องประสบความสำเร็จเพื่อให้ครอบครัวยอมรับคือพอผู้กำกับหรือว่าผู้จัดพูดมาแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมว่าทำไมเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นยอมทำไมเราไม่เกิดมาทุกคนต้องยอมรับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้
ก็พูดถึงเรื่องวงรวมสังคมแบบนั้นเนาะ
ใช่
ของคู่ของหนูค่ะ หนูเธอไปกลางๆลูกเธอไปกลางๆเราไปกลางๆไปโอเคขอบคุณเลยเดี๋ยวไป
ถอยหลังนิดนึง ก็สวัสดีนะคะชื่อนิลินนะคะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นโดนัทค่ะ โดนัทเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนในคณะของตินค่ะ ก็ character ของโดนัทนะคะ ก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยค่ะ พูดน้อยใจดีแล้วก็รักเพื่อนมากๆในเรื่องก็จะแบบว่าคอยช่วยแล้วก็ support ติน
สวัสดีครับชื่อแอนดี้นะครับในเรื่องรับบทเป็นเนมครับเป็นเพื่อนในคณะของตินครับ ส่วน character ในบทเนี่ยเป็น คนที่ คลั่งรักอยู่ตลอดเวลาที่เล่น แล้วก็ สนุกสนานตลอดเวลาครับผมคอย support ตินในทุกๆเรื่องครับ
ในการเลือกนักแสดงคราวนี้ค่ะถือว่าถูกใจตรงใจตามบทไหมคะ
ครับเดี๋ยวอันนี้ขอส่งต่อให้น้องมินแล้วกันนะฮะพูดเยอะแล้วเมื่อกี้
อ้าว อ้าว
<laughs> โยนกันนี้
โอ้โหกำลังฟังเพลินๆเลย ว่าอะไร
คัดเลือกเป็นไงตรงใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆก็ตรงตรงนะคะตรงหมดเลยแล้วก็น้องๆก็น่ารักด้วยทำงานง่ายก็สนุกค่ะบรรยากาศในกองเนาะไม่ซีเรียสค่ะแล้วก็จริงๆอ่ะเรายังมีน้องๆคนอื่นๆอีกนะคะที่ร่วมแสดงด้วยเรื่องนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยทุกๆนักแสดงเลยเพราะว่าไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยก็คือตั้งใจกันมากค่ะ
ให้ฝากดีกว่าครับผมครับ ติดตามทางช่องทางไหนตอนเมื่อไหร่จ๊ะ
ครับ ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องติณณ์เต็มใจด้วยนะครับ เริ่มตอนแรกวันที่ 27 กุมภาพันธ์ครับ ทางช่อง 3 HD เวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีนะครับ แล้วก็สามารถติดตามชมเวอร์ชัน uncut ออนไลน์ทาง iQIYI และ iq.com ที่เดียวเท่านั้นครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ติณณ์เต็มใจครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เทียบ
Welcome to Star Society.